เชียร์ฑิฆัมพรยอมรับปิดฉากรัก 4 ปีไฮโซบิ๊กลองปรับแล้วแต่ไม่พอดี เรียกได้ว่าปิดฉากรัก 4 ปีไปแล้วค่ะสำหรับคู่ของสาวเชียร์ฑิฆัมพรและไฮโซบิ๊กธนพลล่าสุดเชียร์ได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุถึงการเลิกรากันว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจร่วมกันตกลงร่วมกันจริงๆเป็นการพูดคุยกันครั้งแรกถึงเรื่องความสัมพันธ์ขอแก้ข่าวระหองระแหงก่อนหน้านี้นิดหนึ่งนะคะเราไม่มีอะไรนะคะเพราะจริงๆความสัมพันธ์ดีมาโดยตลอดตอนคู่รักมาเทไม่ใช่คู่เราส่วนประเด็น unfollow เชียร์ไม่ได้ commit ในการ follow status กันเชียร์ไม่ได้ follow เขาแต่ทีแรกเรา connect กันทาง Facebook อะไรแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นประเด็นได้ยังไงแต่บอกไว้ก่อนตอนนั้นไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์ยุติความสัมพันธ์คือว่ามันมาถึงจุดหนึ่งเชียร์ว่าเหมือนเป็นคนตรวจสุขภาพเราคิดว่าเรายังแข็งแรงแต่เราต้องตรวจสุขภาพว่าจริงๆเรายังโอเคไหมเช่นความสัมพันธ์ที่เดินทางมามากกว่า 4-5 ปีมันก็จะต้องไปอีก step หนึ่งละทีนี้เลยต้องตรวจสุขภาพเช่นกันว่าเรายังโอเคอยู่หรือเปล่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนโรคแทรกซ้อนคืออะไรเชื่อว่ามีทุกคู่แหละความพอดีไม่พอดีมันมีบางจุดที่เราเคยก้าวข้ามผ่านมาในความไม่พอดีบางอย่างแต่ณวันนี้บางสิ่งที่เราปรับตัวมานานแล้วแต่เป็นการปรับมาแล้วในบางอย่างพอมันยังไม่พอดีกันจริงๆมันเหมือนจุดเล็กๆที่ค่อยๆสะสมคู่เชียร์กับบิ๊กไม่ใช่คู่ที่ทะเลาะกันจุกจิกคนที่พูดก่อนคือเราคือเชียร์แต่มันเป็นการชวนคุยนะคะเรามาดูกันหน่อยไหมว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างมันจึกตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมมันจึกตั้งแต่ตอนแรกเลยแต่มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันนะคะเขาเข้าใจไหมอย่างที่บอกมันเป็นการตกลงร่วมกันว่าเราจะยังไงต่อดีคำตอบคือเพื่อนกันเหมือนเดิมคือระหว่างที่ผ่านมามันไม่ได้มีปัญหากระทบกระทั่งกันชัดเจนเหมือนความสัมพันธ์มันดำเนินมาเรื่อยๆแต่มันมีสิ่งที่โฟกัสกันทั้งคู่บางอย่างก็ไม่อยากเอามาหยุ่มหยิมให้อีกฝ่ายบางอย่างเขาก็ไม่อยากให้เราไม่สบายใจบางข้อพอเราไม่คุยกันแล้วมันเก็บไว้เราทั้งคู่ก็เลยเกิดจากที่ไม่เป็นอะไรจริงๆแล้วมันเป็นอะไรเป้าหมายชีวิตไม่ตรงกันไม่เชิงนะคะเราเคยมองชีวิตคู่ด้วยกันอยู่แล้วแต่แค่วันนี้ความสัมพันธ์ที่เราเดินมาพอเรามองย้อนกลับไปบางจุดมันไม่ได้ผ่านการพูดออกไปเราเก็บไว้มารู้ตัวอีกทีความสัมพันธ์มันลดลงเรื่อยๆต่างคนต่างเก็บไว้ทั้งๆที่ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรรุนแรงเลยเป็นเรื่องของความเข้าใจของเราทั้งคู่จริงๆเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนการคุยกันครั้งนี้เราได้คุยกันด้วยความรักเชียร์ยังบอกเขาเลยว่าวันนี้เชียร์รักเขาไปแล้วยังไงเขาก็เป็นคนที่เชียร์รักอยู่ดีเพียงแค่ว่าวันนี้มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบเดิมการแต่งงานอันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักเสียใจไหมเชียร์เสียดายอยู่แล้วแหละความสัมพันธ์ที่เราตั้งใจเดินมามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็มองว่าอยากให้มันไปนานๆแต่ถามว่าเสียใจไหมก็คงไม่ใช้คำว่าเสียใจแล้วกันยังไงวันนี้เราก็ยังรักเขาอยู่ดีเขาก็ยังรักและหวังดีกับเราอยู่ดีแต่เพียงแค่มาเป็นเพื่อนกันเท่านั้นเองจะมีโอกาสกลับมามีไหมถ้าพูดตรงๆอันนั้นมันตอบไม่ได้ณวันนี้ก็เช่นกันมันอาจจะชัดเจนว่าเราเลือกที่จะเป็นเพื่อนกันจริงๆมือที่3ไม่มีค่ะ